ค่ะ เดี๋ยวเรามาถักแถวที่สิบสองกันนะคะ ขึ้นโซ่ห้าค่ะ พลิกงานกลับมานะคะ แล้วก็ถักพอหนึ่งคอ อันนี้เราจะถักลายโปร่งนะคะ ลายโปร่งไปสามช่อง จากนั้นนะคะเราจะถักเป็นลายทึบค่ะ ถักยาวมาจนถึง ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะคะ จะประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทั้งหมด หก หกลายนะคะ หกลาย อันนี้ก็ถักยาวมาเลยค่ะ ถึงตรงนี้ก็ลงไปสองหลักเหมือนเดิม นี่ค่ะ จะถักมาประมาณนี้นะคะ จะได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ทั้งหมด สิบเก้า หลักนะคะ จากนั้นก็จะเป็นลายโปร่ง จะถักลายโปร่งนะคะ ประมาณสามค่ะ สาม สามช่อง นี่ค่ะ จากนั้นช่องตรงนี้เราจะถักเป็นลายทึบนะคะ แล้วก็ลายโปร่งหนึ่งค่ะ จากนั้นก็จะทึบ ทึบหนึ่ง นี่ค่ะ ก็จะสังเกตง่ายคือลายมันก็จะเฉียงมาแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็จะจบแถวนี้ พี่งานกลับมาค่ะ ให้เราทำการเลื่อนห่วง ให้มาอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงหลักนี้ จากนั้นก็ขึ้นโซ่ เอ่อ เดี๋ยวนะ ขึ้นโซ่สาม เราจะถักเป็นลายทึบค่ะ นี่ค่ะ เราได้เป็นลายทึบ จากนั้นก็เป็นลายโปร่งหนึ่งช่อง แล้วก็มาลายทึบหนึ่งช่อง นี่ค่ะ ลายมันก็จะเฉียงมาอย่างนี้นะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เราจะถักลายโปร่ง ลายโปร่งสามนะคะ ได้หนึ่ง สอง แล้วก็สามค่ะ นี่ค่ะ ต่อจากนั้นเราจะถักเป็นลายทึบนะคะ ทั้งหมดสี่ เดี๋ยวเราก็ถักมาเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ให้ถักมาจนถึงตรงนี้นะคะ จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ทั้งหมด สิบสาม หลักนะคะ จากนั้นก็จะถักเป็นลายโปร่งไปจนจบแถวเลยค่ะ จะได้ทั้งหมดสี่ช่องสุดท้ายนี้ก็ตรงโซ่สามเลยค่ะ ถักพอหนึ่งคอตรงโซ่สาม นี่ค่ะ เริ่มเป็นหัวใจขึ้นมาแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาขึ้นแถวถัดไปกันนะคะ โซ่ห้า พลิกงานกลับมาค่ะ อันนี้เราจะถักเป็นลายโปร่ง ทั้งหมด ห้านะคะ ได้หนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ช่องที่สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าค่ะ จากนั้นเราจะถักเป็นลายทึบ ไปเจ็ดหลักนะคะ ก็คือสองช่อง อันนี้ได้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จากนั้นนะคะเราจะถักลายโปร่งสามค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ ได้ลายโปร่งสาม ต่อไปก็จะเป็นลายทึบหนึ่งค่ะ ตามด้วยโปร่งหนึ่ง แล้วก็ทึบหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ แถวนี้ก็จะได้เป็นแบบนี้ เริ่มเป็นหัวใจแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เราพลิกงานกลับมาค่ะ ให้ทำการเลื่อนห่วงเหมือนเดิม ให้อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่สาม ถักเป็นทึบค่ะ แล้วก็ถักลายโปร่ง หนึ่งนะคะ ถักทึบหนึ่งค่ะ ค่ะในเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ที่เหลือ เราจะถักเป็นลายโปร่งไปจนจบแถวเลยนะคะ อันนี้ก็ลงตรงโซ่สามเหมือนเดิม นี่ค่ะ นี่ได้เป็นนี่เป็นรูปหัวใจแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาไปแถวถัดไปกันนะคะ โซ่ห้า พลิกงานกลับค่ะ อันนี้เราจะถักลายโปร่งไป ห้า ห้าช่องนะคะ อันนี้ช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ช่องที่ห้าค่ะ เราจะถักเป็นลายทึบนะคะ ไปสองช่อง นี่ค่ะ ตอนนี้เราได้ลายทึบไปสองช่องตรงนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราจะถักลายโปร่ง ลายโปร่งนะคะ สามช่องค่ะ อันนี้เราได้หนึ่ง สอง แล้วก็สาม อ่า ช่องที่ เอ่อ ตัวนี้ เดี๋ยวขอลงในช่อง ลงในช่องใหญ่นี้เลยนะคะ ลงในช่องใหญ่ จากนั้นเราก็ถักลงไปอีกนะคะ สอง สองหลัก รวมเป็นสามแบบนี้นะคะ ตามด้วยโซ่สามค่ะ แล้วก็สามหลักก็ลงที่ช่องเดิมค่ะ ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้